บอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราในช่วงนี้นะคะ สายกินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายรายการเนี่ยนะวันหนึ่งเนี่ยกินไปแล้ว 14 ร้าน
เยอะมาก
โอ้เยอะมากจริง
เยอะมากๆแต่ว่าเมื่อกี้ร่างนางเนี่ยใหญ่มากเห็นไหม
ค่ะ
อืม
เออ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย slender มาก
ใช
เรื่องกินนี่ยืนหนึ่งของนางเลยนะคะ
่
เดี๋ยวขอต้อนรับนะคะ น้องลิตาอินชาลิตาค่ะ
ว้าว
มาแล้ว เฮ้ย
สวัสดีค่
คนเดียวกันปะเนี่ย
สวัสดีจ้า
ะ สวัสดีค่ะ
ดู
โอ้ย
สวยขึ้นลิตา
ค่ะ
ร่างเพรียวมาก
ร่างเพรียวสวยขึ้น
ร่างใหม่ มีร่างใหม่
ร่างใหม่
ร่างเมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้ไปไหนคนเมื่อกี้ไปไหน
ใหญ่มาก
คนเมื่อกี้น่าจะหายไปพร้อมกับไฟแดงที่พี่สาดหนูอะค่ะ
อ๋อ สงสารมากไฟไม่ตกหน้าแดงเวอร์
เมื่อกี้สาดมาบอกโอ้แดงเชียว
งงมากโอ้ทำไมใช้ไฟแดงรับแขกนะ
โอ้
อย่างนี้นะ
หน้าแดงเลยเขิน
ไม่ ให้เราไปว่าเราให้เกียรติแขกรับเชิญ
อ่
ค่ะ
แรงฤทธิ์ไป
า
งั้นเชิญนั่ง
เลย
ค่ะเชิญนั่งก่อน
ก่อน
ได้ค่
จะนั่งได้
ค่ะลิตาค่ะ
ะ
อืม
ค่ะต้องบอกว่าตัวเล็กหุ่นดีขนาดนี้แต่ว่าฉายาเจ้าแม่สายกิน
อืม
กินดุกินโหด
ใช
กินโหดมากเลย่อ่ะ
คือแบบกินแค่ไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือด้วยความที่ทำรายการกินแล้วก็เราอยากจะให้มันเรียวจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราออกไปเนี่ยเราจะมีร้านที่เราฟิกไว้
ค่ะ
อืม
แต่มันก็จะมีร้านที่เฮ้ยทำไมร้านนี้คนเยอะ แวะเลย
อ๋อเหมือนหน้างานอย่างนี้เหรออืม
ใช่หน้างานร้านนี้คนเยอะ จนมันเลยทำให้เราเนี่ยมีสถิติในการทานวันหนึ่ง
อืม
14 ร้าน
อุ้ยตายซึ่งในสคริปต์มีแค่ร้านเดียวแล้วก็ไปหน้างานอีก13ร้าน
เยอะมากนะ
ถ้าขนาดนั้นครบไม่ได้แล้วทีมงานใช่ก็เลยกินเยอะก็เลยกลายเป็นคนกินเยอะแล้วก็กินเก่งจนถึงทุกวันนี้พอวันปกติเราก็จะกินแบบนั้น
อืม อืม อ๋อก็กินปกติ
ไม่แม่เข้าใจนะว่าก่อนหน้านี้ที่นางบอกว่าดูอ้วนอ่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
คือกินเก่งเข้าใจได้แต่
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรอ
กินเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าเปลี่ยนวิธีการกินด้วย
เฮ้ย
อืม
อ๋อ
ความที่ตอนถ่ายรายการเนี่ยค่ะต้องบอกว่าทานเรื่อยๆ
อืม
การทานเรื่อยๆอ่ะเห็นร้านเยอะๆแบบนี้แต่กลายเป็นน้ำหนักเราลง
ฮะ
ทำไมตกใจกันแรงขนาดนั้นนะคะ
มันอยากรู้ทำไม
ไม่อยากรู้อยากรู้อยากรู้นี่ทุกวันนี้ฉันหายใจแล้วฉันก็อ้วนแล้วนะ
จริง จริงๆเพราะว่า
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ลองไปทานดูเช่นแบบว่าวิธีการแบบผัดข้าวผัดมาวันหนึ่งสมมุติข้าว3ถ้วยอย่างเงี้ย
จ้ะ
ค่ะ
แต่คุณกินทั้งวันน้ำหนักคุณจะลงเพราะระบบเผาผลาญเราดีขึ้น
อืม อืม อ๋อไม่ได้กินเป็นมื้อใหญ่ๆ
กิน
ใช่ใช่
เยอะๆอย่างนั้น
ทีละนิดทีละนิดเอ๊ะฉันก็กินอ่ย่างนั้นนะ
ใช
เออ ไม่เขาออกกำลังกายด้วยหรือเปล่าหรือต่ออกกำลังกายด้วยหรือเปล่า
เหรอ อ๋อ
ออกกำลังกายด้วยค่ะก็มีการออกกำลังกายแต่ว่าเวลาอย่างที่บอกว่าถ้างานเยอะๆการพักผ่อนก็สำคัญกว่าออกกำลังกายและที่สำคัญคุณลองบริหารการกินดูมันก็จะทำให้คุณได้สุขภาพที่ดีเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืม อืม
อะไรที่หนูชอบกินสุดเลย
อืม
อะไรที่หนูชอบกินทุกวันนี้ก็ยังกินขนมหวานอยู่
อ๋อชอบกินอะไรขนม
ชอบขนมหวาน
ชอบขนมหวาน
อุ้ยตายแล้ว
หวาน
ชอบกินของหวานมากกว่าข้าว
แล้วเป็นสายขนมหวานแล้วโอ้โหหุ่นได้ขนาดนี้ไม่
เป็นสายขนมหวาน
โอ้
ได้เนาะ
ใช่ใช่
ออกกำลังกายด้วย
กาแฟกินไหมกาแฟ
กาแฟก็กิน
หวานไหม
อืม
หวานต้องกินหวาน
หรอผู้ชายกินไหม
ติดหวานไหม
ใช่ผู้ชายก็กิน
ผู้ชายกินไหม อืมฮะเอาไม่รู้ไงถามดูหวานไหม
หวานหวาน
หวานไหมหวานไหม
หวานไหม
หวานไหม
หวาน
หวาน
อันนี้หมายถึงไอศครีม
กาแฟ
หมายถึงกาแฟ
กาแฟ
กาแฟอ๋ออย่างงั้น
ก็กินหวานถูก
คือเรากลับประเด็นแล้วมาที่กาแฟละ
อ๋ออุ้ยตอบแล้วก็งงไปหมดเลยอ่ะพิธีกรเขาก็ถามกันมาโปะปะเนาะ
อ๋อยิ่งกินแล้วยิ่งผอมผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายห้ากับกาแฟ
ฮะ อ๋อครับอ๋อโอเค
มีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพไงแบบทั้งที่แบบว่าเชื่อว่าหลายๆคุณผู้ชมทางบ้านเองบางคนก็เป็นคนชอบกิน
อืม อืม
อืม
พอคนเราพออายุเยอะขึ้นอ่ะมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ชอบกินเหมือนกันแต่ว่าพออายุเยอะขึ้นเราแพ้แบบน้ำหนักมันขึ้นอ่ะ
อืม
คือลิตาว่าจริงๆอย่างแรกคือคุณต้องดูแลการนอนสำคัญที่สุดมัน
อืม
เออ
เกี่ยวข้องกับระบบเผาผลาญและที่สำคัญก็คือการดูแลเรื่องการทาน
อืม อืม
เพราะว่าถ้าลิตายกตัวอย่างเลยอย่างเงี้ยบุคคลที่ยิ่งอายุสูงขึ้นอย่างเงี้ยยิ่งคุณต้องยิ่งดูแล
จ้ะ
อืม
การทานของเขา
อืม
ค่ะ
อย่างพ่อแม่ของลิตาเนี่ยลิตาต้องบอกว่า
อืม
ลิตาเป็นคนที่รักพ่อแม่มาก
อืม
อืม
แล้วก็ คือความรักของเราอะกลายเป็นการทำร้ายเขา
ยังไง
อ้าวทำ
อย่าง
อ่ะ
ไรยังไงลูก
เช่นยังไงคะ
เพราะว่าถ้าเอาตามตรงเลยเนี่ยลิตาไม่ได้เกิดมาในบ้านที่เรียกว่าสะดวกสบาย
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักมาตลอด
อืม
อืม
เวลา พาไปที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยแทบจะกระเบียดกระเสียนเงินเอามาให้เราใช้จนมันมีวันหนึ่งที่เราไปห้างสรรพสินค้า
อืม
อืม
แล้วก่อนจะเข้าห้างอ่ะแม่เขาจับไว้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ย่อลงมาเขามองหน้าเขาก็บอกว่า วันนี้ แม่พามาเดินได้อย่างเดียวนะเพราะว่า แม่ไม่มีตังค์จะซื้อของให้กิน
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอะเด็กไปห้างอะมันจะอยากกินลูกชิ้นทอดอยากกินอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้อย่างนู้น
อืมอืม
เขาบอกก่อนเข้าเลยว่าวันนี้คือเขาอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเราแต่แค่
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ม
ด้วยการเงินีเขาทำไม่ได้จริงๆแล้ววันนั้นน่ะเชื่อไหมว่าถึงเราเป็นเด็กอะเรารู้เลยว่าไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวโตขึ้นอะหนูจะทำให้แม่สบายเอง
เออ เออ เออ
อืม
มันสัญญากับตัวเองไว้แบบนั้นจนพอโตขึ้นเนี่ย
ค่ะ
หนูก็เลยทำงานหนักมาก
หนูทำงาน
จริงทำงานหนักสู้ตายเลยอ่ะ
อืม
หนักสู้ตายมากเพื่อที่จะให้แม่เขามีความสุขที่สุดแล้วอย่างที่บอกว่าบ้านหนูก็เป็นบ้านที่รักการกิน
อืม
อืม
ค่ะ
กินทุกอย่างโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยเขาจะติดกินของอยู่อย่างหนึ่งตั้งแต่20 กว่าปีที่ผ่านมา
จ้ะ
อืม
ก็คือกินกาแฟเนี่ย
อืม
เออ
เขาจะกินกาแฟที่หวานจัดๆแล้วก็ต้องมีความมัน
เออ หวานมันไง
เพราะว่าตั้งแต่อดีตอ่ะ เขาไม่มีตังกินข้าว
อืม
เขาเลยต้องกินกาแฟเพื่อให้มัน
อ๋อ
มันมี
อิ่ม
ให้อยู่ท้อง
พลัง
ใช่
แล้วก็ใส่น้ำตาลเยอะๆ
ถูกแล้วเขากินแบบนั้นจนถึง
อืม
แล้ว
ปัจจุบัน
ค่ะ
สุขภาพเป็นไงลูก
คือตอนแรกอะหนูอะเอาให้แม่ชอบหนูซื้อให้แม่กินพอทำงานได้เราคิดว่ากาแฟคือความสุขของเขา
อืม
เออ
อืม
เราซื้อร้านดีๆให้เขาทานเต็มที่จนมาวันหนึ่งอะเราเริ่มเห็นพฤติกรรมเขามันเปลี่ยนไป
เต็มที่เลย อืม
อย่างต้องตื่นตอน6 โมงเช้าเขาเริ่มไม่ตื่น เขาไม่ตื่นมาตักบาตรทำไมไม่ตื่นมาทำกับข้าวให้เรากิน
อืม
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 ต้นน้ำต้นรดน้ำต้นไม้เงี้ยก็เริ่มไม่ตื่นมารดน้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าตอนกลางคืนเขาตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อย
อืม
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเขานอนหลับไม่สนิท
อืม
ตื่นนอนมามันก็เลยไม่สดชื่นใช่แล้วประกอบกับน้ำหนักตัวเขาอะมันมากขึ้นมากขึ้นจนเวลาเขาเดินเหินอะ
มันเพลียไงเออ
อืม
เขาเริ่มมีปัญหา
พวกข้อเข่า
เออ
พอเดินแล้วมีปัญหาปุ๊บเขากลายเป็นเก็บตัวอยู่บ้าน
อะไรอย่างงี้ อืม
ค่ะ
หนูก็เลยต้องพาเขาไปตรวจ
อืม
พอไปตรวจอะหมอเขาเรียกเขาไปคุยทั้งครอบครัวเลยแล้วเขาบอกว่าผลตรวจของแม่คุณอะเรียกว่าอันตรายมาก
อืม
เป็นยังไงลูก
เพราะว่าน้ำตาลเขาสูงมาก
อ๋อน้ำตาลสูงอันนี้คือเป็น
อืม
น้ำตาลในเลือดสูง
เบาหวานด้วยไหม
ยังไม่ถึง
อ๋อ
ค่ะ
แต่
กำลังและ
มันใกล้แล้วเขาก็เลยบอกว่าสิ่งที่คุณแม่ทำมีอะไรบ้างพอถามมาปุ๊บหมอเลยบอกสั่งห้ามกินกาแฟ
อืม อืม
อืม
เราก็เลยถามแม่ว่าแม่เลิกกินกาแฟได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาเลิกได้นะแต่ว่าเขาไม่มีความสุข
อืม
เหมือนติดไปแล้วอะเนาะ
อืมมันติดไปแล้ว
ใช่มันเป็นสิ่งที่เขากินเพราะฉะนั้นน่ะหนูก็เลยต้องหาทางออกว่าทำยังไงถึงจะทำให้เขาได้กินของที่เขาชอบ
อืม อืม
อืม
กับสุขภาพเขาที่มันจะต้องดีด้วย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นมาเจอถั่งเช่าในรูปแบบกาแฟของ Cordy Plus
อ๋อ
อ๋อ
คือต้องบอกแบบนี้ว่ากาแฟตัวนี้
ค่ะ
อืม
อร่อย
อืม
อืม
ที่สำคัญคือเขาหวานแต่ว่าเขาไม่มีน้ำตาล
เอ๊ะ
ค่ะ
อืม
ใช่
แล้วเขาใช้จากอะไร
เขาใช้เป็นสารอินูลินค่ะ
อื ม
และที่สำคัญก็คือเขามีความมันเหมือนเดิมแต่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอล
ค่ะ
อันนี้ดีเนาะ
อืม
เอออันเนี้ยด
ใช่
ี
แล้วดีกว่านั้นก็คือมีสารสกัดถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือ
อันนี้มีประโยชน์ด้วย
อืม ใช
ใช่แต่กาแฟแก้วนี้
่
ไม่มีกลิ่นสมุนไพร
เออหลายคนติดกลิ่นกาแฟ
ติดกลิ่นกาแฟต้องบอกว่าพอให้แม่เขาทานแล้วอะ
อืม
อืม
สิ่งที่แม่บอกก็คือว่า กาแฟแก้วนี้
อืม
เป็นกาแฟแก้วที่แม่ทานแล้วอร่อยที่สุดเท่าที่เคยทานมา
โอ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่เขาโดนงดกาแฟมา
้ จ้ะ
แล้วเขาได้กลับมาทานของที่มันใช่
อืม
ค่ะ
หนูได้รอยยิ้มเขากลับมา
อืม
อืม
แล้วเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่หลับสนิทตื่นมาสดชื่นไปตรวจเนี่ยหมอบอกเลยว่าน้ำตาลลง
อืม อืม อ๋อดู
อืม
แต่
ดีขนาดกินกาแฟตลอดนะเออ
ใช่น้ำตาลลงแต่มันมีสาเหตุเพราะว่า ต้องบอกว่ากาแฟเย็นแก้วหนึ่งน้ำตาลอย่างน้อย5ช้อนชา
ค่ะ ใช
ใช่เยอะมาก
่
2แก้วต่อวันนั่นคือน้ำตาล10
อืม
10
แล้วบางร้านใส่นมข้นหวานเข้าไป
ช้อนชา
ยิ่งหวานเข้าไป
อีกยิ่ง
ใช่
อีก
หวานมันเข้าไปอีก
แล้วคุณลองคูณดู30วันมันคือ300อ่ะ
อืม
เออ
เกิน
แล้วนั่นหมายถึงว่าพอมาเปลี่ยนเป็นกาแฟคอร์ดี้พลัสเนี่ยกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลมันเลยทำให้ปริมาณน้ำตาลที่แม่ได้รับจากกาแฟ
อืม
มันลดลงเนาะ
มันลดลง
อืม
อืม
ใช่ค่ะเขากลับมาออกกำลังกายเขาจะไปออกกำลังกาย3วัน
อืม
อืม
ต่อสัปดาห์แล้วก็รดน้ำต้นไม้ออก
อืม
ตักบาตรไหมตักบาตรไหม
กำลังกายตักบาตร
เออ
แล้วก็กลับมาดูแลลูกและที่สำคัญเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นหนึ่งวันที่คุณพ่อเขาจะพาแม่ไปเที่ยว
เอ
อืม
ก็คือเขาอะจะได้เดินไปที่ตลาด
อ เออนี่ไงนี่ไง
ค่ะ
เนี่ย
เอ
พี่รู้เปล่าว่าช่วงก่อนหน้าที่คุณแม่ไม่สบาย
อ
ค่ะ
ที่เขาโดนงดกาแฟน้ำตาลขึ้น
อืม
เออ
เขาไม่ออกจากบ้านเลย
อืม
หนูไม่เห็นภาพเขาออกมาเดินเนี่ยยิ้มแย้มมีความสุขหนูไม่เห็นมานานมากแล้วหนูอยากบอกว่าเนี่ยมันเป็นภาพที่หนูต้องการและหนูรอมา6เดือน
เออ
ที่จะเห็นเขากลับมาใช้ชีวิตแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
เออ
นี่คือเมื่อวันแม่ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่กลับมาเหมือนปกติเลยเดิน
อ๋อ ปกติ
ใช่กลับมา
เหินแข็ง
เลยเนาะ
ปกติคือ
แรงทุกอย่าง
หนูถึงได้บอกว่าผู้สูงอายุเขาไม่ได้ต้องการอะไรมาก
อืม
เขาต้องการแค่ใช้ชีวิตประจำวันของเขาแบบมีความสุขเพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาสุขภาพหรือคุณอาจจะไม่มีค่ะแต่คุณ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นคอกาแฟแล้วก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลองทานถั่งเช่าและเห็ดหลินจือใน
อืม อืม
ค่ะ
ราคาที่ย่อมเยา
ค่ะ
อยากจะให้ลองเปิดใจทานถั่งเช่าในรูปแบบกาแฟ
อืม
แล้ววันนี้สิ่งที่ลิตาเอามาเนี่ยเป็นเซตที่คุณแม่ทานแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ
ค่ะ